สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับมาพบกับครูโอ๊ตเอกพงศ์ปิ่นเงินนะครับวันนี้ เรายังเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับวัสดุและสสารนะครับ บทที่หนึ่งนะครับสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับวันนี้เรามีชื่อตอนว่า สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ นะครับ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับอะไรเป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุบ้างนะครับ อ่าก็จะมีความแข็งนะครับสภาพยืดหยุ่นการนำความร้อนนะครับการนำไฟฟ้า สี่อย่างนี้นะครับอ่า เป็นสมบัติทางกายภาพนะครับของวัสดุนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องสภาพยืดหยุ่นนะครับ สมบัติทางกายภาพนะครับของวัสดุนะครับสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะครับเป็นอย่างไรนะครับ คำถามชวนคิดนะครับสมบัติสำคัญของยางนะครับคืออะไร สภาพยืดหยุ่นคืออะไรนะครับ อ่าแล้วก็วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะครับวันนี้เราจะมาดูว่า ยางนะครับมีสมบัติอย่างไรนะครับในรูปนะครับก็จะเป็นยางรถยนต์นะครับ จากภาพที่เราเห็นนะครับมีลักษณะ อย่างไรนะครับจากภาพยางรถยนต์นะครับจะผลิตมาจากยางพารานะครับ ปัจจุบันนะครับก็จะมีความต้องการ ในการใช้ยางมากนะครับ เราจึงมีการผลิตยางสังเคราะห์ขึ้นนะครับ ยางนะครับมีสมบัติหลายอย่างนะครับที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับเช่น ความนุ่มนะครับกันน้ำนะครับกันกระแทกนะครับ อนอกจากนี้นะครับ ยางยังมีสภาพยืดหยุ่น นะครับ จากสมบัติเหล่านี้นะครับจึงนำยางนะครับมาทำเป็นของเล่นนะครับของใช้หลายอย่างนะครับเช่นลูกบอลนะครับยางรถยนต์รองเท้านะครับยางลบ นะครับ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะครับคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำนะครับแล้วก็สามารถกลับสู่รูปเดิมนะครับเมื่อ เราหยุดแรงออกกระทำนะครับ ประโยชน์ของสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะครับ ประโยชน์ของสภาพยืดหยุ่นนะครับ ก็เช่น ยางยืดนะครับ ยางรัด นะครับ ยางรัดของ เอ็นขึงไม้แบดมินตันนะครับ แล้วก็ฟองน้ำนะครับอ่าพวกนี้ก็เป็นประโยชน์ของสภาพยืดหยุ่นนะครับอ่า เดี๋ยวจะมีตัวอย่างจากกิจกรรมนะครับ ให้พวกเราชมเป็นวิดีโอนะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปชมวิดีโอนะครับ เราก็มาดู วัสดุตัวอย่างนะครับ ที่จะจัดกิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมที่สองนี้มีชื่อว่าวัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะครับ อ่ามาดู อุปกรณ์ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมี เส้นเอ็นไนลอนนะครับ คานไม้นะครับ แล้วก็ลวดเสียบกระดาษนะครับ ไม้บรรทัด ถ่านไฟฉายขนาดใหญ่นะครับ ถุงพลาสติกหูหิ้วนะครับ แล้วก็ เส้นเอ็นยืดนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันการทดลองนะครับ
เส้นเอ็นและเส้นเอ็นยืด วัสดุใดมีสภาพยืดหยุ่นดีกว่ากัน เริ่มทดสอบสภาพยืดหยุ่นของเส้นเอ็น ผูกปลายด้านหนึ่งของเส้นเอ็นกับคานไม้ให้แน่น อีกปลายด้านหนึ่งผูกกับลวดเสียบกระดาษที่ดัดเป็นตะขอให้ความยาวเส้นเอ็นเท่ากับ สิบ เซนติเมตร แล้วผูกถุงพลาสติกกับลวดเสียบกระดาษและวัดความยาวของเส้นเอ็นจากคานมาถึงลวดเสียบกระดาษที่ทำเป็นตะขอ จากนั้นบันทึกความยาวของเส้นเอ็นก่อนใส่ถ่านไฟฉาย และเริ่มทดสอบโดยใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนลงในถุงพลาสติก แขวนไว้เป็นเวลา สามสิบ วินาที วัดความยาวของเส้นเอ็นในขณะที่มีถ่านไฟฉายอยู่ในถุงพลาสติก แล้วบันทึกความยาวของเส้นเอ็นขณะใส่ถ่านไฟฉาย จากนั้นนำถ่านไฟฉายออกจากถุงพลาสติก วัดความยาวของเส้นเอ็นหลังจากนำถ่านไฟฉายออกจากถุงพลาสติกอีกครั้ง บันทึกความยาวของเส้นเอ็นหลังนำถ่านไฟฉายออกจากถุงพลาสติก ซึ่งเป็นความยาวเดียวกันกับความยาวของเส้นเอ็นก่อนใส่ถ่านไฟฉายสองก้อน ทำการทดสอบซ้ำด้วยวิธีการเดิม โดยเปลี่ยนถ่านไฟฉายจากหนึ่งก้อนเป็นสองก้อน บันทึกความยาวของเส้นเอ็นทั้งตอนใส่ถ่านไฟฉายสองก้อนและตอนนำถ่านไฟฉายออก ทดสอบซ้ำอีกครั้งด้วยวิธีการเดิมโดยเปลี่ยนถ่านไฟฉายจากสองก้อนเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดก้อนตามลำดับ และบันทึกความยาวของเส้นเอ็นทั้งตอนใส่ถ่านไฟฉายแปดก้อนและตอนนำถ่านไฟฉายทั้งแปดก้อนออกจากถุงพลาสติก จากนั้นให้ทดสอบโดยเปลี่ยนวัสดุจากเส้นเอ็นเป็นเส้นเอ็นยืด และวัดความยาวของเส้นเอ็นยืดจากคานมาถึงลวดเสียบกระดาษที่ทำเป็นตะขอ บันทึกความยาวของเส้นเอ็นยืดก่อนใส่ถ่านไฟฉาย จากนั้นทดสอบใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนลงในถุงพลาสติก แขวนไว้เป็นเวลา สามสิบ วินาที และวัดความยาวของเส้นเอ็นยืดในขณะที่มีถ่านไฟฉายอยู่ในถุงพลาสติก บันทึกความยาวของเส้นเอ็นยืดขณะใส่ถ่านไฟฉาย จากนั้นนำถ่านไฟฉายออกจากถุงพลาสติก วัดความยาวของเส้นเอ็นยืดหลังจากนำถ่านไฟฉายออกอีกครั้ง บันทึกความยาวของเส้นเอ็นยืดหลังนำถ่านไฟฉายออกจากถุงพลาสติก ซึ่งเป็นความยาวเดียวกันกับความยาวของเส้นเอ็นยืดก่อนใส่ถ่านไฟฉายสองก้อน ทดสอบซ้ำด้วยวิธีการเดิม โดยเปลี่ยนถ่านไฟฉายจากหนึ่งก้อนเป็นสองก้อน สามก้อน จากตารางบันทึกผล เส้นเอ็นมีสภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับเส้นเอ็นยืด ทราบได้อย่างไร
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้เรามาดูผลกิจกรรมนะครับ ลักษณะที่สังเกตได้นะครับของเอ็นไนลอนแล้วก็เส้นเย็นเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นยืดนะครับ อ่ามาดูตารางนะครับ วัสดุนะครับ วัสดุลักษณะที่เราสังเกตได้นะครับ คราวนี้เรามาดูวัสดุนะครับ เส้นเอ็นไนลอนนะครับ เส้นเอ็นไนลอนนะครับ จากที่เราเห็นนะครับ เป็นยังไงครับ ลักษณะเป็นลักษณะอย่างไรครับ ก็จะเป็นเส้นกลมนะครับ สีขาวใสนะครับ แล้วก็เส้นเอ็นยืดนะครับ เส้นเอ็นยืดลักษณะที่เราสังเกตได้นะครับ ก็จะเป็นเป็นเส้นกลมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสีขาวขุ่นนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูสิ่งที่กำหนดให้นะครับ ต่างกัน สิ่งที่กำหนดให้ต่างกันนะครับ ก็คือตัวแปรต้นนะครับ ได้แก่อะไรครับ อ่าก็จะเป็นชนิดของ วัสดุนะครับ ชนิดของวัสดุที่เรานำมาใช้นะครับ นั่นก็คือ สองตัวนี้นะครับ เส้นเอ็นไนลอนกับเส้นเอ็นยืดนั่นเองนะครับอ่าต่อไปนะครับ สิ่งที่ต้องติดตามตลอดการทดลองนะครับ ก็คือตัวแปรตามนะครับ สิ่งที่เราต้องติดตามตลอดการทดลองเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงความยาวของวัสดุนะครับ อ่า สิ่งที่กำหนดให้เหมือนกันนะครับ คือตัวแปรที่เราต้องควบคุมให้คงที่นะครับ ก็จะมี ขนาดของเส้นเอ็นไนลอนนะครับ แล้วก็ เส้นเอ็นยืดนะครับ น้ำหนักของถ่านไฟฉายแต่ละก้อนนะครับ ความยาวเริ่มต้นของวัสดุนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่กำหนดให้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีสังเกตสภาพยืดหยุ่นนะครับ นิยามเชิงปฏิบัติการนะครับ จะเป็น ความยาวของวัสดุนะครับ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่น จะมีความยาวเท่าเดิมนะครับ เมื่อเทียบกันระหว่างความยาวก่อนถ่วงด้วยถ่านไฟฉายนะครับ และก็เมื่อนำถ่านไฟฉายออก นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ผลกิจกรรมนะครับ จากที่เราดูคลิปวิดีโอนะครับ คราวนี้เรามาดูมอบหมายงานนะครับ อ่าให้นักเรียนศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อ่าแล้วครูมีการบ้านให้ให้พวกเราทำด้วยนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามฉันรู้อะไรนะครับ จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ เล่มสอง หน้าที่สิบสามนะครับ สามารถดูโจทย์ได้จากตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ นักเรียน อ่านะครับ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะครับ แล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษว่า สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับ อ่าสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ คำถามฉันรู้อะไรหน้าที่สิบสามนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ จำนวนถ่านไฟฉายมีความสัมพันธ์กับแรงกระทำที่มีต่อเส้นเอ็นไนลอนหรือเส้นเอ็นยืดอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนเขียนตอบมานะครับ ข้อสองนะครับ แรงที่มากที่สุดที่ทำให้เส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืด กลับสู่สภาพเดิมเท่ากันหรือไม่นะครับ รู้ได้อย่างไรนะครับ เขียนตอบมานะครับ ข้อสามเส้นเอ็นไนลอนหรือเส้นเอ็นยืดมีสภาพยืดหยุ่นมากกว่ากัน รู้ได้อย่างไรนะครับอตอบเขียนตอบมานะครับ ข้อสี่นะครับ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับให้นักเรียนเขียนตอบมานะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ จากสิ่งที่ค้นพบนะครับ สรุปได้ว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็เขียนตอบมานะครับ แล้วก็ตีเส้นใต้ปิดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ลงไปในไลน์กลุ่มนะครับ เดี๋ยวครูจะไป เช็คงานในไลน์กลุ่มนักเรียนนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ